ใจของเราสองคนยังตรงกันอยู่ไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะว่าพี่ไพ่นะคะจะบอกอะไรกับเราบ้าง เป็นพลังงานรวมนะ ดวงของหลายๆคนรวมกันนะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ รับไปแต่พลังงานดีๆเท่านั้นนะ อะไรที่ฟังแล้วไม่สบายใจนะคะ ก็วางลงเอาไว้ตรงนี้นะคะ ไม่ต้องเก็บไปคิดไปเครียดไปใส่ใจ ใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะ เพราะบีไม่ได้หยิบดวงของใครเฉพาะเจาะจงมาเปิดนะ ก็ฟังไว้เป็นแนวทางเท่านั้นก็พอนะคะ อ่ะ เรามาเช็คพลังงานของคุณก่อนนะคะ สี่ถ้วย หกไม้ แปดดาบนะคะ พลังงานของคุณนะคะ เป็นพลังงานของคนธาตุลม พลังงานของคนธาตุไฟ พลังงานของคนธาตุน้ำนะคะ คือตอนนี้สิ่งหนึ่งเลยนะ ที่บีเห็นในพลังงานของคุณนะคะ เป็นพลังงานของการที่คุณนะรู้สึกเหมือนกับเบื่อเบื่อเหนื่อยเหนื่อยเซ็งเซ็งกับปัญหาที่มันรายล้อมเข้ามานะคะ เพราะว่าปัญหาเนี่ยมันออกมาเป็นแปดดาบนะคะ เห็นไหม รู้สึกเหมือนตัวเองจะหลุดพ้นไม่ได้ รู้สึกว่าตัวเองนะคะ จะควบคุมสถานการณ์ไม่ได้นะคะ เหมือนอยากถอย อยากยอมแพ้ อยากยุติประมาณนี้นะคะ อยากเปลี่ยนเส้นทางนะคะ ไม่อยากทำแล้ว เพราะรู้สึกว่าเหนื่อยมามากพอแล้วนะคะ พยายามเท่าไหร่เนี่ย มันก็ไม่เป็นผลดีนะ คุณก็เลยมีความรู้สึกว่า หรือเราควรจะวางมือ หรือเราควรจะถอยดีนะคะ เป็นพลังงานออกมาในลักษณะแบบนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามในชีวิตของคุณนะคะ ใช้ได้หมดทุกเรื่องเลย แต่บอกได้เลยว่าพลังงานของคุณในตอนนี้ค่อนข้างเศร้าๆนะคะ มีเรื่องให้กังวลเยอะแยะมากมาย แต่จริงๆแล้วเนี่ย คุณสามารถผ่านไปได้ ถ้าคุณเปลี่ยนมุมมองความคิดของคุณใหม่ คุณน่ะอาจจะมองแค่ด้าน ด้าน ด้านหน้าอย่างเดียว คุณอาจจะไม่ได้มองซ้าย อาจจะไม่ได้มองขวา อาจจะไม่ได้มองบน ไม่ได้มองล่างเลย มองแค่ด้านเดียว เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ คุณจะต้องมองหลายๆมุมนะคะ ของปัญหาที่คุณเจอ แล้วคุณจะมองเห็นทางแก้ทางออกให้กับปัญหานั้นๆนะ มาดูพลังงานของเขานะ The Star เก้าถ้วย ราชาถือดาบนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำ พลังงานของคนธาตุลม พลังงานของคนราศีกุมนะคะ อืม เขาดูเป็นคนที่ไม่ค่อยแคร์ความรู้สึกของคุณเท่าไหร่เลยอะนะคะเนี่ย เพราะว่าราชาถือดาบที่ออกมาในลักษณะแบบนี้นะคะ ค่อนข้างมีอีโก้ในตัวเอง ค่อนข้างที่จะยึดมั่นถือมั่นกับความคิดและการตัดสินใจของตัวเอง ในชีวิตของเขานะ ทุกอย่างถ้าเป็นคำพูดของเขาหรือการกระทำของเขานั้นถูกเสมอ ถ้าเป็นความคิดคำพูดนะคะ การกระทำจากคนอื่นมักจะผิดเสมอ อ่า มันเหมือนกับว่าตัวของเขาเองนะคะ จะเชื่อมั่นเพียงแต่ในเรื่องของสิ่งที่ตัวเองคิด เท่านั้นว่ามันคือสิ่งที่ถูกต้อง คนอื่นพูดมาผิดหมด เขาเป็นแบบนี้ แล้วบีจึงมองว่าการที่เขาเป็นแบบนี้ค่ะ มันอาจทำให้ตัวของคุณเองรู้สึกว่าเหนื่อย อืม พอบีอะเห็นพลังงานของการอยากถอย แล้วพอเรามาเจอพลังงานของเขาน่ะ มันทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยจริงๆ นะคะ แล้วตัวของเขาเองเนี่ยนะ แม้ว่าเขาจะเป็นคนลักษณะแบบนี้ใช่ไหม ไม่ค่อยแคร์ความรู้สึกนะคะ เอาตัวเองเป็นใหญ่นะคะ ยึดแต่ความคิดของตัวเองชอบวางกรอบนะ แต่ว่าเขาเองเนี่ยค่ะ เวลาเขาตั้งใจจะทำอะไรสักอย่างนึงเนี่ย เขาก็เป็นคนจริงจังนะคะ เป็นคนจริงจัง เป็นคนตั้งใจ อยากที่จะให้มันมีสิ่งดีๆล่ะค่ะ เกิดขึ้น อยากให้มีความสุขเกิดขึ้นในชีวิต แต่ว่าบางครั้งน่ะ เขาอาจจะดื้อแล้วก็รั้นมากเกินไปนะคะ ไม่ฟังเสียงของใครเลย จนบางทีอะค่ะ อาจทำให้เขาน่ะตัดสินใจผิดพลาดได้ นี่คือพลังงานของเขา แล้วเรามาตอบกันคำถามกันนะคะว่าใจของเรานะคะ ยังตรงกันอยู่ไหมนะ อ่ะ มาดูในฝั่งของคุณนะคะ มาดูซิว่านะคะ ความรู้สึกของคุณที่มีให้กับเขาเป็นยังไง อ่ะ ราชินีถือเหรียญ อัศวินถือเหรียญ The Hierophant นะ แล้วก็มาดูฝั่งเขานะคะ สามเหรียญ หกถ้วย และ อ่า สามดาบใบนี้เป็นด้านที่ดีนะ โอเคนะคะ คือ ต้องบอกว่า เอาฝั่งของคุณก่อนเนาะ คุณน่ะก็มองว่าเขาเนี่ยค่ะ เป็นคนที่สำคัญในใจ เป็นหนึ่งเดียวในใจ เป็นความรักที่คุณน่ะอยากจะถนอมเอาไว้ เป็นความรักที่คุณมีความรู้สึกว่ามีคุณค่ามากๆนะคะ คือความถูกต้อง คือความชัดเจน คือทุกๆอย่างตัวของคุณเองพยายามที่จะรักษาความสัมพันธ์นะคะ ให้อยู่ในจุดที่ประคับประคองกันไปในวันข้างหน้าได้อย่างมั่นคง ใจของคุณน่ะมั่นคงต่อเขามากนะคะ แล้วคุณก็ไม่เคยเปลี่ยนใจไปจากเขาเลยนะ ไม่ว่าเขาจะทำตัวไม่น่ารักกับคุณนะคะ อาจจะเผด็จการไปบ้าง อาจจะวางกรอบไปบ้าง หรืออาจจะมีทิฐินะคะ มีอีโก้ในตัวเองไปบ้าง แต่ตัวของคุณเองอะค่ะ ก็มองว่านะคะ คุณสามารถที่จะเข้าใจในความเป็นตัวตนของเขาได้นะคะ นี่คือในใจของคุณที่คุณมีให้กับเขา แล้วในใจของเขามันก็ชัดเจนค่ะ สามเหรียญนะคะ เอ่อ หกถ้วยที่ออกมาตรงนี้ สามดาบนะคะ ที่ออกมาในด้านที่กลับหัว ไพ่ทั้งสามใบนี้นะคะ มันย้ำมากๆว่าใจของเขาเองก็ยังมองว่าคุณเนี่ยค่ะ ยังเป็นคนที่ มีคุณค่าในใจของเขาเหมือนกัน เป็นคนที่เป็นเพื่อนกันมาก่อนนะคะ เป็นคนที่มีความทรงจำอะไรหลายๆอย่างที่ได้ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาระยะเวลานานพอสมควรละ เพราะตัวของเขาเองนะคะ รู้สึกว่าไม่มีใครอะค่ะ สามารถที่จะเข้าใจในความเป็นตัวเขาได้มากเท่ากับที่คุณเข้าใจ แล้วตัวของเขาเองนะคะ ก็เห็นนะ ก็รับรู้นะ ถึงความจริงใจนะคะ ถึงความรู้สึกดีๆที่คุณมีให้ เขาก็พยายามทำในมุมของเขา แม้ว่าอาจจะไม่ได้ทุกอย่างนะคะ แม้ว่าจะไม่ไม่ได้ทุกอย่างคือเขาอาจจะทำได้ไม่ดีพอในทุกๆอย่างอย่างที่คุณ คิด คุณน่ะอาจจะคาดหวังนะคะ ให้เขาทำนู้นทำนี้ให้ แต่ตัวของเขาเองค่อนข้างนิ่ง ค่อนข้างเย็นชาบางครั้งก็ไม่ได้หวานไม่โรแมนติกอย่างที่คุณคิดเลย แต่คุณเองอาจจะเป็นคนชอบดูแลนะคะ อยากให้ได้มีการดูแลกันบ้าง อยากให้มีการเอาใจใส่กันบ้าง แต่ว่าบางครั้งเนี่ยตัวของเขาเองก็เฉยๆใส่คุณนะคะ มันเป็นแบบนี้ แต่ตัวของคุณน่ะ บีเห็นแล้วว่าคุณให้เขาโดยที่คุณไม่ได้มีเงื่อนไขนะคะ คุณพยายามให้ทุกอย่าง มันสามารถที่จะเคียงข้างกันได้ แล้วความรู้สึกของเขาเนี่ย ก็ยังตรงกับคุณ คุณทั้งสองคนใจยังตรงกันมากๆ ยังคงเป็นคนที่สำคัญในใจ ยังคงเป็นคนที่อยากที่จะมีกันและกันในชีวิต ยังคงเป็นคนที่อนาคตวันข้างหน้า ก็จะไม่ได้มีการเปลี่ยนใจ แล้วบีก็มองว่าการที่เขาเป็นราชาถือดาบอะค่ะ เขาไม่มีนะ ในเรื่องของความเจ้าชู้ อืม ถ้าหากว่าเขาเป็นราชาถือถ้วยสิ อันนี้ไม่แน่ แต่การที่เขาเป็นราชาถือดาบ เขาเป็นคนตรงไปตรงมา เป็นคนชัดเจนในเรื่องของความรัก แม้ว่าเขาจะไม่หวาน แม้ว่าเขาจะไม่โรแมนติก แม้ว่าเขาอาจจะไม่ได้พูดว่าคิดถึงนะ รักนะ เป็นห่วงเธอนะ แม้ว่าเขาจะไม่ได้พูดประโยคเหล่านี้เลย แต่เขาก็มีใจให้คุณเพียงแค่คนเดียวค่ะ นะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ทุกๆอย่างระหว่างคุณกับเขา มันยังคงเป็นความชัดเจนในใจนะคะ ที่มีให้กันและกันมากๆ ยังไม่มีใครเปลี่ยนใจไปจากใครนะ ยังคงเป็นความมั่นคงในใจนะคะ ยังคงเป็นความความสุขความอบอุ่นในใจของกันและกันได้ แม้ว่าบางครั้งเนี่ย เขาอาจจะทำให้คุณรู้สึกอึดอัด ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณยอมแพ้ คุณเหนื่อย แต่ลึกๆในใจอ่ะ คุณก็ยังไม่ได้ยอมแพ้จริงๆนะคะ มาดูพี่นางฟ้านะ อ่า คุณทั้งสองคนนะคะ ต่างก็เหมือนรักครั้งแรกของกันและกันนะ เคลียร์พลังงานความคิดที่ไม่ดีนะคะ ออก ออกไปจากสมองของคุณนะคะ ระมัดระวังการเข้าใจกันผิดค่ะ มีอะไรก็ให้พูดให้เคลียร์ใจกันนะคะ ความรู้สึกบางอย่างน่ะ ยังถูกเก็บซ่อนเอาไว้อยู่เลยนะคะ ยังไม่แสดงออกมาเลยค่ะ คุณสามารถที่จะฟังเสียงกระซิบจากหัวใจของคุณได้เลยนะ ว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขานะคะ ใช้ใจนะคะ สัมผัสค่ะ เพราะว่าบางทีอ่ะ ตัวของเขาเองน่ะ เย็นชามากเกินไปนะคะ คุณอาจจะคิดไปต่างๆนานาว่าเขาไม่รักเขาเปลี่ยนไปนู่นนี่นั่น แต่คุณลองมองย้อนกลับไปว่าเขาเสมอต้นเสมอปลายหรือเปล่า เอ่อ บีเห็นเขาเป็นราชาถือดาบนะ บีมองว่าเขาเสมอต้นเสมอปลายนะ คุณและเขามีความเป็นคู่ทางจิตวิญญาณของกันและกันนะคะ อย่าให้อารมณ์มาอยู่เหนือเหตุผลเด็ดขาดนะคะ ถ้าอารมณ์อยู่เหนือเหตุผลเมื่อไหร่ความรักอะค่ะ มันอาจจะสะดุดได้นะคะ มาดูวันเกิดวันที่ราศีเพิ่มเติมนะ ราศีธนูนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่เก้า ราศีสิงห์ หรือคนที่เกิดวันที่ห้าค่ะ คนที่เกิดวันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ คนที่เกิดวันพฤหัสนะ หรือว่าคนที่เกิดวันที่ยี่สิบสามค่ะ คนที่เกิดวันพุธนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ยี่สิบค่ะ ตัวเลขที่เกี่ยวข้องนะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกับวันเดือนปีเกิดเบอร์โทรศัพท์บ้านเลขที่อายุนะคะ หรือตัวเลขอะไรก็ตามนะคะ ของคุณแล้วก็เขานะ สิบห้า นะคะ สิบเจ็ด สามสิบสอง หกสิบสอง ยี่สิบ และเจ็ดนะคะ โอเคค่ะ ครบเรียบร้อยสำหรับคลิปนี้เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ